ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา นางสาวปวิรัตน์อนุภาพ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเวียงกือนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ข้อมูลโรงเรียนบ้านเวียงกือนา ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หมู่สอง ตำบลริมกก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบ คน และมีนักเรียนทั้งสิ้น สี่สิบแปด คน นักเรียนชาย ยี่สิบห้า คน และนักเรียนหญิง ยี่สิบสาม คน องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ดำเนินการแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับนโยบายความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาและมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการพัฒนาการระบบบริหารกิจการนักเรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ไว้ในข้อมูลสารสนเทศ ให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าถึงและนำมาใช้ได้ องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมการบริหาร สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านที่สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับอบรมพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ห้าจุดสอง การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา องค์ประกอบที่หนึ่ง ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการใช้รูปแบบการนิเทศแบบบูรณาการ เพื่อการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐานสำหรับครูโรงเรียนบ้านเวียงกือนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล สองจุดหนึ่ง สร้างรูปแบบการนิเทศแบบบูรณาการ สองจุดสอง ศึกษาผลการใช้รูปแบบการนิเทศแบบบูรณาการ เพื่อการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐานสำหรับครู สองจุดสาม การประเมินรูปแบบการนิเทศแบบบูรณาการ สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง สามจุดหนึ่ง เชิงปริมาตร โรงเรียนบ้านเวียงกือนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ได้ใช้รูปแบบการนิเทศแบบบูรณาการ สามจุดสอง เชิงคุณภาพ ได้นำรูปแบบการนิเทศแบบบูรณาการ มาใช้ในองค์กรและการเรียนรู้ และแนวปฏิบัติที่ดีในการพัฒนาครู องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้ที่เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สาม มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก กระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม สี่ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มีความเสียสละ ปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลังความสามารถ อุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ หก ปฏิบัติอย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ด้วยความเที่ยงธรรม ปราศจากอคติ และให้บริการผู้เรียน และผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ เจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพโดยคำนึงถึงสิทธิและโอกาสของผู้เรียน เก้า ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ สิบ มีวินัยและรักษาวินัย